มันพูดมาขนาดนี้แล้วคุณก็รู้ว่าเราพูดถึงใคร เล่านิทานใช่ไหม เอาเรื่องอะไรดีนะ
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดี FC คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งทุกท่าน สวัสดีพุทธศาสนิกชนทุกทุกท่านด้วยเช่นกันจ้ะ สวัสดีผู้ที่หวงแหนศาสนาพุทธเนาะ มื้อนี้เฮามาฟังคลิปคุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง สิมีเรื่องเล่าอีหยังให้เฮาฟัง เรื่องราวสิเป็นไปจั่งใดนั่น สิสนุกส่ำใดนั่น เฮาไปฟังในคลิปกันเลยจ้ะพี่น้อง
มีบริษัทเนาะ เล่านิทานนะคะ เป็นเรื่องเล่าดีกว่า เรื่องเล่านะ เป็นไม่ใช่นิทานหรอก เป็นเรื่องเล่า เป็นละคร เป็นละครสั้นแล้วกัน เป็นละครสั้นนะคะ มีบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ที่เปิดกันมาได้ประมาณ 3-4-5 ปีนะคะ แรกๆบริษัทเนี้ยก็ยังไม่ได้มีพนักงานเยอะมากมายนะคะ ยังไม่ได้มีพนักงานเยอะ ช่วงนั้นบริษัทเริ่มก่อตั้งนะคะ เริ่มก่อตั้งมาใหม่ๆนะคะ ในการหาพนักงานเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีวิธีดึงพนักงานนะคะ เอ้ย มาช่วยกันหน่อยนะ เราจะมาร่วมสร้างบริษัทนี้ไปด้วยกันนะคะ ชื่อบริษัทอะไรดีนะ ชื่อบริษัทโงกุล ชื่อบริษัทโงกุลนะคะ โงกุลมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะ กูต้องจดไว้ไหมว่าตัวละครจะเยอะหรือเปล่า ชื่อบริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งจำกัด บริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งจำกัดต้องการพนักงานนะคะ ในช่วงแรกๆ เจ้าของบริษัทเนี่ยนะคะ ก็มีท่านประธานเนี่ยเป็นท่านประธาน แล้วก็มีภรรยานะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ มีลูก โงกุลมาร์เก็ตติ้งนะคะ ก็เป็นบริษัทที่ทำการตลาดนะคะ ทำการตลาด แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงก่อตั้ง ก็เลยรับพนักงานมาแบบยังไม่เยอะมากมายนะคะ แล้วก็พนักงานทุกคนก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันที่จะแบบโปรโมทสินค้านะคะ ที่มีอยู่นะคะ สบู่เนี่ยนะคะ จะโปรโมทสินค้าสบู่นะคะ จากสบู่ธรรมดา ทำยังไงให้สบู่นี้พิเศษขึ้นมาได้นะคะ เขาก็ช่วยกันโปรโมทนะคะ พอพนักงานคนไหนทำผลงานดีนะคะ ทางคุณนายเจ้าของบริษัทก็จะชื่นชม สุดยอดมาก เธอเก่งมาก ฉัน เธอเก่งมากเธอทุ่มเทมาก นะคะเรามาทำเพื่อบริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งของเรากัน นะคะ แล้วคราวนี้ พนักงานในบริษัทเนี่ยที่ยังมีคนกลุ่มน้อยๆอยู่เนี่ยก็ได้รับการชื่นชมจากเจ้าของเมียของประธานบริษัท ช่วยกันนะคะผลักดันให้บริษัทเนี่ย เข้าสู่ ตลาดสากลให้ได้ นะคะโดยที่ประธานเมียประธานเนี่ยก็โอ้โหอวยเนี่ยเดี๋ยวได้มานะจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะทุกคนจะต้องแบบ เดี๋ยวเรียกว่าลูกเลยเนี่ยเป็นลูกนะเนี่ยรักลูกเลย ตอนแรกบางคนก็รักเหมือนน้องสาวเลยเมียท่านประธานรักเหมือนน้องสาว สักพักรักเหมือนลูก ใครทำผลงานเนี่ยรักเหมือนลูก คนรักเหมือนลูกก็จะติดเมียท่านประธานหน่อยไปไหนก็จะไปด้วยกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วมันก็มีพนักงานคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่แบบ เป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็จะแบบคุยแบบมนุษยสัมพันธ์ดีอะค่ะกับพนักงานทุกคนนะคะแล้วก็คุยดีกับท่านประธาน พอคุยกับท่านประธานบ่อยๆอะค่ะ เอ๊ะคุยบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าอะ เมียท่านประธานเริ่มรู้สึกไม่พอใจละ ท่านประธานก็ออกตัวแบบไม่มีอะไรคุยเรื่องงานนั่นโน่นนี่โน่น นะ เมียท่านประธานไม่ปลื้ม เธอออกไปจากการเป็นพนักงานบริษัทฉัน ไล่คนนั้นออก ปกติไล่ใครออกเนี่ยท่านประธานจะไม่เคยโกรธกลิ้วมากมาย แต่ไล่คนนี้ออกปุ๊บประธานเกลี้ยวกล่อด เกลี้ยวกล่อดมาก เป็นฟืนเป็นไฟค่ะ พนักงานคนนั้นก็ถูกไล่ออกจากบริษัทไป เพราะเธอไปสนิทสนมกับประธานบริษัทเกินไปเมียท่านประธานไม่พอใจ ไล่ไป นะคะ พอไล่ไปแล้วก็ เรื่องก็เงียบไป นะคะ พนักงานก็เริ่มเข้ามานะคะเมียประธานก็อ๋อ ตีสนิทกับทุกคนทุกคนลูกเป็นน้องเป็นลูกเป็นน้องเป็นลูก แล้วก็มีคนรู้จักกับเมียท่านประธานเนี่ย เป็นนักลงทุนเทรดทอง ไปเจอกันที่งานงานหนึ่งนะคะ ไปเทรดทองกัน เป็นนักเทรดค่ะ ก็เลยพูดคุยกันสนิทสนมกัน เริ่มชวนกันมาลงทุนเทรดทองนะคะ เขาก็อ้าว เอาอย่างนี้เข้ามาทำงานบริษัทโงกุลมาร์เก็ตติ้งด้วยกันไหมคะ มาช่วยกันสร้างโงกุลมาร์เก็ตติ้งให้มันดังทั่วโลก มาสิคะ มาค่ะ ก็ชวนกันมาเทรดทองด้วยทำงานด้วย blah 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 อ้าวเอาอย่างนี้สิ พนักงานทุกคนมาเทรดด้วยกันไหม ลงทุนด้วยกัน เราจะได้มีเงินด้วยกัน
โอเค
ก็ลงทุนกันไปล่ะค่ะ พนักงานทุกคนลงทุนกันไปล่ะค่ะ
อะไร
วาดฝันวาดวิมานเลยคราวนี้
เขากำลังจะไปอาบน้ำนะคะ
เนี่ย ลูกท่านประธานเนี่ยนะคะ ลูกท่านประธานเนี่ย ท่านฝันเนี่ยวันนี้มาเทรดด้วยกันเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้ดี มันจะนั่นจะนี่ ทุกคนก็เชื่อ ก็ลงเทรดกันไปนะคะ สรุปทองร่วง พอร์ตแตก กระเจิง เงินแสนหายไปในพริบตาอ่ะ ทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้คืนให้ เป็นเงิน 3,500 บาท แต่เงินเนี้ยเป็นเหรียญนะ อยู่ในพอร์ตเหมือนเดิมนะ เอาออกไม่ได้ อยากได้เอาออกก็ต้องลงเล่นใหม่ไง สรุปเสียกันหมด พอนิทานเรื่องนี้จบแค่นี้พอ <laughs> จบแค่นี้พอ ไม่เล่าต่อ เดี๋ยวรอเล่าในรายการใดรายการหนึ่ง พอเล่าแค่นี้พอ